กายแบบต่างๆ ภิกษุทั้งหลาย สัตตาวาสเก้ามีอยู่ สัตตาวาสเก้าอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย สัตว์พวกหนึ่ง สัตตา มีกายต่างกัน มีสัญญาต่างกัน เหมือนมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาบางพวก และวินิบาตบางพวก นี้เป็นสัตตาวาสที่หนึ่ง สัตว์พวกหนึ่งมีกายต่างกัน มีสัญญาอย่างเดียวกัน เหมือนเทวดาผู้นับเนื่องในหมู่พรหม ผู้เกิดในปฐมภูมิ ปฐมานิพพตา นี้เป็นสัตตาวาสที่สอง สัตว์พวกหนึ่งมีกายอย่างเดียวกัน มีสัญญาต่างกัน เหมือนพวกเทพอาภัสระ นี้เป็นสัตตาวาสที่สาม สัตว์พวกหนึ่งมีกายอย่างเดียวกัน มีสัญญาอย่างเดียวกัน เหมือนพวกเทพสุภกิณหะ นี้เป็นสัตตาวาสที่สี่ สัตว์พวกหนึ่งไม่มีสัญญา ไม่เสวยเวทนา เหมือนพวกเทพผู้เป็นอสัญญีสัตว์ นี้เป็นสัตตาวาสที่ห้า สัตว์พวกหนึ่ง เพราะก้าวล่วงเสียได้ซึ่งรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ใส่ใจนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ มีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุด ดังนี้ เป็นสัตตาวาสที่หก สัตว์พวกหนึ่ง เพราะก้าวล่วงเสียได้ ซึ่งอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ มีการทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด ดังนี้ เป็นสัตตาวาสที่เจ็ด สัตว์พวกหนึ่ง เพราะก้าวล่วงเสียได้ ซึ่งวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะ มีการทำในใจว่า อะไรอะไรก็ไม่มี ดังนี้ เป็นสัตตาวาสที่แปด สัตว์พวกหนึ่ง เพราะก้าวล่วงเสียได้ ซึ่งอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวง จึงเข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ดังนี้ เป็นสัตตาวาสที่เก้า ภิกษุทั้งหลาย นี้แล สัตตาวาสเก้า